เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับ รายการฟ้าห่มดินวันนี้ขอนำทุกท่านมารับชมความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าดิบชื้นเกือบ ห้าร้อย ไร่ ที่เป็นรุกขมรดกแห่งชาติ เกิดขึ้นจากความรักและหวงแหนในการอนุรักษ์ต้นน้ำของแม่น้ำตาปีของชุมชนบ้านสระแก้วอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานี จนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสอง ประเภทชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ป่าชุมชนบ้านสระแก้วมีเนื้อที่ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่นะครับ เกิดจากการอนุรักษ์ของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ตอนหลังก็มีได้จัดตั้งเป็นป่าชุมชน แล้วก็ได้เข้ามาบริหารจัดการเกี่ยวกับป่า ให้ความรู้ กับชุมชนใน ในหมู่บ้านนะครับ เกิดความยั่งยืน ว่าป่ามีคุณค่าในกับชุมชนนะครับ พื้นที่ตรงนี้เหมือนกับไข่แดงเลย มันอยู่ตรงกลางชุมชนเลยตรงนี้ คือความสำคัญของ ป่าตรงนี้เหมือนกับป่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแต่ตัวนี้เป็นต้นน้ำนะ ต้นน้ำที่ว่าช่วงน้ำหลาก ช่วงน้ำหลากมันจะล้นสระสองลูกนี้ออกไป แล้วก็จะไหลไปออกคลองตาปีป่าสวยสระน้ำใส กราบพระอะไรต้องชุมชนบ้านสระแก้วอยู่ในนี้เลยครับ คือป่าตรงนี้เหมือนกับปอด ปอดของชุมชนเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเป็นแหล่งอาหาร เหมือนกับตู้เย็นใบใบใหญ่ของชุมชนเลยครับนี่ เราจะได้กิน อาหารสดตลอดฤดูกาลนะครับ เราได้ผลผลิตจากป่าเท่าไหร่ เช่นหน่อไม้ ปีหนึ่งเราได้เท่าไหร่ ให้ชาวบ้านสำนึกตรงนั้น แต่พวกเห็ดโคนพวกระกำพวกนี้ชาวบ้านเห็นคุณค่าเออต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้เลยทีต้องการตอนไหนตามฤดูกาลเราก็ไปเอามาได้เลยนะครับ ธนาคารอาหารชุมชนครับที่นี่ ธนาคารของอาหารชุมชนครับตั้งแต่พระราชาเมื่อก่อนก็ทำแบบใช้ชุมชนให้เยาวชนเข้ามาร่วม นะครับทำจากพระราชาและก็ช่วยกันอนุรักษ์ คือตอนที่ผมไปรับรางวัลจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ คือของผมจะได้รับรางวัลรุกขมรดกของแผ่นดิน ประเภทชุมชน คือต้นไม้ใหญ่เป็นมรดกของชุมชนครับรุกขมรดกของแผ่นดินตามศาสตร์พระราชาเขาเรียกครับป่าชุมชนบ้านสระแก้วนะครับ ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว ประเภทชุมชนนะครับ จากบริษัทปตทเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับครับและล่าสุดนะครับ ชุมชนบ้านสระแก้วได้รับรางวัลร่วมรักป่าต้นน้ำลำธารแม่น้ำตาปี รุกขมรดกอันล้ำค่าแห่งชาติจังหวัดสุราษฎร์ธานี รางวัลลูกโลกสีเขียว ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประเภทชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พวกเราชาวชุมชนบ้านสระแก้ว ขอน้อมสำนึก พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของรัชกาลที่เก้า และรัชกาลที่สิบ ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
แนวคิดการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชุมชนบ้านสระแก้วจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้กลายเป็นต้นแบบที่จะพัฒนาต่อยอดเรื่องของแนวคิดนี้ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนมากขึ้น จนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวถึงสองครั้งติดกันนะครับ เป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพ และก็ความรักที่มีต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของที่นี่เพื่อให้เกิดความยั่งยืนตลอดไปครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน